เอาเอาใช่อันนี้หมู่บ้านหมู่บ้านจะอีจ้่ยับไปข้างหน้าหมู่บ้านบ้านนั้นแควิ้งบ้านบ้านเสีอีแล้วกับหมู่บ้านแควิ้งจ้่แล้วกันยับไปอีกวังแยงวังแงงจ้่อ๋อไปวังแยงกกบ้านกะตันบ้านกะตันบ้านบางคอบ้านคูนไปคูนนี่แหละหลายที่เนาะมีหลายหมู่บ้านนี้เข้าไปในพเนาอพนอแค่นั้นไปยากออกมาทั้งนี้กันขึ้นไปตามคูนก็ออกทั้ง อันด่านมาดงเลยก็ได้ด่านบ้านลงออกพุ่นเลยเอากระต้มขนมนุ่มเนยให้ทั้งพ่อแล้วก่อนน้อพี่น้องเนาะพออ่อไว้ให้ลงด้วยเต่าเด้อโดยทามทางเนาะบ่เตียงไงไลายหมู่บ้านอยู่เราไปเพื่อทีออกเนาะเอาสบายดีเด้อบ่ทุกคนเนาะโดย พี่น้องไงโผ่ค่อยๆลงมาเด้อเมื่อกี้ดึงรถเบาบุญพี่น้องไงอ่ากระบูทึกเนาะพอดีมันแสลบลงเหนือนึงพอดีว่ารถบาเตียงอ่าพอได้รถบาเตียงดึงขึ้นพี่น้องไงทางโหดเด้อดิพี่น้องไงเอ,อ,อ,ดดดอ,งงอาค่อยลงเด้อค่อยลงมาเด้อที่แรกหนูรถลุ้งเพิ่มพี่น้องรถลุ้งเพิ่มเนาะ เดี๋ยวนี่รถต้องเพิ่มขึ้นได้แล้วรถบบุตามมาพัดเชลับลึกลงนั่นนีื่อกี้นี่แล้วก็ขึ้นได้เรียบร้อยพี่น้องเลยเลยมันเลยคอยลงคอยลงเป็นยังไงบ่บ,บุญเพนะื่อเตะเพื่อเต้นคอยไปเด้อสุดโคตรเลยพี่น้องเลยเบาดีลงมาเลยลุงเพิ่มน้ำหนักไปก่อนพอดีว่าเราย่า,างมาเบิง้งเพราะว่าเห็น ทางทางเฮาสะหรือว่าอยู่ลนเป็นยังไงเด้อเราก็เลยย h ạ c มาเบิ่งพี่น้องเลยโอ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยลงด้ววันนี้เด้อะค่อยๆค่อยๆโดยค่อยลงค่อยคอยฮ่า nhạc พี่น้องเลยโอ้ทั้งรถและจานทั้งน่ะโอ้ค่อยๆค่อยๆโห่แท้ เพิ่งพี่น้องเงยมุนไว้เน,นี่ยนึกภาพชันเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อฮ่าโตโอช้างอันนี้ค่อยเด้อลดลงพูพี่น้องเงยรถล,ลงพูลงเขา่ากระชับะมาณนี้โอ้โห<อ>สนุนลน,นทางพี่น้องเงยคอยเด้อมาเตียงเด้อคอยเด้อโอ้ใจเ,เย็นๆคอยๆลงเนี่ย ค่อยๆค่อยๆอุ like, tá, ้ยดโฟพี่น้องเลยค่อยๆเด้อเพื่อทีไล่แต่ละขั้นพี่น้องเลยค่อยๆค่อยๆ้างเป็นแช่นิค่คยข้ามาจกเทือดีอี่นี้ลุงเนาะ โบไว้โบไว้่น่อ้ชุดติงกริ่งแมวดิเนอะชุดี้รีบหน่อยนิยุ้ยใจลุงหน้าพูดทึงคนบ่อเโอ้ย หรือวิทย์อย่างนี้กับแม่นโอเคบุรุษมันลงลงลงคูลงเงินนั่นคือแบบว่าคือฮอดบ้านคนเลยบ้านคนนั้นเขาจะโค้งออกไปจุดสูงหุ่นเหมือนเลยไปสโลงมาไล่ที่เราเหรอเอ้าแต่นี่แหละจะยื่น่าระจไฟัระจญภัยของแท้ของแท้แท้แ่นนี่ร้อนเนี่เอาจท่ไหร่พ่อฮะพี่น้องเอ้ขอตัวเดินทางก่อนบาทนี่ เกลือสีพานแต่ละจุดแต่ละมองน้อบระบุนเนาะด้ยอึ๊บอ๋อฮิน้องเอ้ยืมอยู่ใช้ลุงรถเจ้าน่ะข้างหน้าผมเป็นไดขึ้นอากลากอยู่เจ๊ดีนี่ทุกขวัญเหนียวเต็มเก่งนายน้องช่างว่าเจ๊เหนียบเบิดเหนียบขึ้นยอดด้วยชูงเกิดบ่มาชูงเนี่ยมันไม่ได้ว่าหรอกมันไม่หอมมันหอมเนี่ยมันมันมันแบบเปิดเขาว่ามันชีวิตนะแต่ว่า เบรกอ่ะมันวายู่เลยโดงเบรกวันนี้มันค่อยเกอนในบู่นักเชี่ยนนะเมื่อนี้สี่ข่างชูนี่แต่ค่อยเช็คเช็คเคร่งเช็คบางแล้วคอยน่อเช็คบางแล้วเราบ่มีปัญหาเราตั้งมันดังนี่ซื่อแล้ววะบ่ลงอ็ไปเช็คช่องเทือกเลยถามนะก็เป็นยังไงเอ็นจังไงลงฉันยิ่งอยู่นั่นเจ้าไปเให้ได้เอ็นนะเอาข่อยก็คิดว่าข่อยกันมั่นใจเพราะคอยเนาะคิดว่ารอดอีกดอกอ่าอ่าคิดว่ากลัวมันถึกแม่นลุบลุบไปรถ เพชรยังบ ok wow. oh. ุเป็นบ่วงหมดเอียงเช่งยุ่บาทนี่เออคอยก็คข้อลงไปอีกว้าล้บาทนี่โอ้ไปซีกหนึ่งเลยคอยก็เล่นคู่หาโทรศัพท์โทรหาบุญสัญญาณมิดชม้อยไทยก็เอาไปแล้วไปเบิดทุกคนแล้วบาทเออเจ้าเจ้าเนี่ยประมาณต้องอยดอกว่าบอกว่าไปกันเซฟี่เซฟี่กันอยู่เซฟี่กับหัวอ้อมันน่าพนจุนฮักวะไม่ทางก้นดาบุญวาจันเออเอาไปซะ โอ้ยเป็นยังไงเด้ลุงก็ยังว่าว่าอยู่ได้ข่อยว่าอยู่ลุงไงเนี่ยขอยเจ้ารถข่อยก็เลยไปด้อยเ็เอาปไาจอดแบบนักเลงนี่เนาะมูมาหรอมูมาดอกลุงเไยฮะโอเคพี่น้องไอ้ผู้จ้างลุงก็ไปขึ้นรถแล้วแหละชมระว่าน้ำขบวนอยู่เนี่ยน้ำขบวนเนาะโอ้ยพี่น้องเไยฮะทุกอยัางหมดเข่าวฮอนมู่บ้านใช่ไหมช่งมูไหนนี่มูจังวะ อยากใช้แม่กันชันก่อนพี่น้องเลยฮะพี่น้องเลยจังใดไปจังใดบานนี้ลงอีกเลยเออลงผู้ลงเขาอีกเลยโอ้ลุงน้ำหนาล้งเลยพี่น้องเลยฮึบค่อยๆได้บับุญเนอะอุ้ยเบ่งภาพบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติเลยดิเจ้าพี่บอ่อหมู่บ้านนะหมู่บ้านอ่าเบ่งบ่งเบ่งบ่งบ่งกระจกบัวบุญมืดพี่น้องเลย ่ายพี่น้องบรสทธิ์กันจังวะนะพอว่าสิบหลังคาเงินพี่นองเปินซุ้มเนี่ยเขาเบิ่งกันเ็ว่าี่นองพี่นีู่ฮุบเขาดีกนองไงฮะเขนหมู่บ้านเขามาตั้งหลายกิโลตั้งหลายัก ผู้ดึบเข่าดิคลายเด้อผู้ขุนเด้อปึบปึบคลายลงเด้อขึ้นผู้ลงผู้พี่น้องเอ้ยเอ้าปึ๊บคลายแท้จริงแล้วเนี well, indeed, ps, ่ยมันมีอีกเส้นทางเส้นหนึ่งทางพ่อผู้ใหญ่เพิ yeah, ่นบอกเมื่อกี้นี่พี่น้องเไยอ่าอันนี้เพิผู้มาเที่ยวแล้วเหรอสันโอ้โหผู้จังผู้ ค่อยๆเด้อค่อยลงมาเดี๋ยวมันแสนลงมาหนิวเอาบทันงน้พี่น้องเลยขีดละจนไฟพี่น้องเลยเอาเข็นหมูบ้านพอแล้วโอเดหพอแล้วบอกว่า

หลังคาใช่ไหมเ้าน่าวน่ะ้ดพี่น้องไปดูที่ตีนผู้ตีนเขาห้องผู้ห้องเขาดิเด้วพี่น้องเด้อให้เบิ่งภาพเปรนนักาศไปนับกันพี่น้องเลยเอะอถูกทั้งนั้นก็ได้เห็เทั้งแหละวาหนาวบ่โอ้ยก่อนเด้กก็จอดอยู่ แม่เจ้าไปไซโอ้พ oh. mm ี่น้องพ่อยังไงปะเนี่ยเลาเผาแล้วบ่อนยิ่งดีตรงที่ว่ามีไฟเนาะไฟกับมะฮอดต้องเบิ่งน้ำกันได้พี่น้องเด้อ ào pha bẩn dai ảo phi nông đây, cứ bảo là dai hang, nhó, pha gì coi rút là bô, nó, mình lùng khỏi đi, Lùng khỏi này vay, lưng, anh coi video thì đồng là, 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 là. À, ừ. thì đi, ต้นเออตุอ่ยชอดนหมู่บ้านพี่นอ้องเอ้แต่เรื่องบ้านนี่บ่เตียงอาจารย์น้าชองอาจารย์ไปข้างในเลยยังเวียนมาอยู่ชุดๆเลยนี่นะพี่น้องเอ้ จกเพ่อดีนหมู่บ้านยังพอนี่ยนะบ้านเอีบ้านเอีเนาะเอาสบายดีแล้วพอเด้อโดยบ้านเอีบพอเป็นคนบ้านนี่ได้ป้นี่ชัดที่ว่าบ่ได้เนาะโดยสีว่าบ่ได้บนบ้านนะบัดอยู่ใกล้เห็นนะแต่สภาพการบ้านเมืองของเห็ดไปเนีอยู่ไปไเนี่ยเห็นนะอยู่บ้านกับเจ้ากันเอาก็สีว่าบ่ได้เห็นนะโดยเห็ที่ว่าเกินกันย่านมันบถูกเนี่ยกันมันก็ว่าบ่ได้อีกเจ้าเจ้า เพิ่นโบเคยเห็นบ่หรือว่าจังไดเอ็นใช่ไหมคมาแจกจ่ายจังซี่เป็นเขาบบเคยประสบการจะคืออะไรอ๋อโมมีประสบการณ์โมมีผู้มาแจกมาจ่ายเพิ่นเลยย่านอ๋อแปลว่าเคยจังซี่พี่น้องเลยแบบว่าเฮาสิเข้าไปไปหาทำสัมภาษณ์เพิ่นแต่ละครอบครัวเฮือนแต่ว่าเพิ่นบ่เว้าน้ำเดี๋ยวเพิ่นเพิ่น โบหูจักเนาะพอ่อเนาะท่านว่ามีผวนน้ำพาไปกับเจ้ากระชีข้าวผู้น้ำยู่โดยโอ้ยนอพี่น้องเฮ็กษตรในสบันในใช้ในบงในบ้านเพิ่อนอยู่ใช้สบันมีแต่ไปเลาะเลาะบงไปบอลเขาข้ามห้าบอลกับเจ้าขุดมันต้นนั่นแหละคุดมันต้นพู้าผู้ขาชี้ยางขาไปนะโอ้ทางเขาลงมาพุ่นเนี่เนาะเนติเนาะอ้าวโดยโดยดบ,บอันไอทางทางลัดเข้ามาบ้านชะอีนี่ อ่ามันมีจักเส้นทางพอถามนี่มีสองเส้นมีสองเส้นทางมีเส้นลุมนี่นะเส้นลุมน้ำหนีก็มีใช่ใคราเจ้าเที่ยวทางเส้นลุมนี้มันใครใครเยมันทางงามกว่าตัวนี้อีกบัดบัดบัดเสินทิงกันนี่ใช่เส้นทิงมันอาจจะเป็นทางเพลแล้วนะเสียหายแล้วนะทางเสียหายก็คือบุมีอ่าไปไสถนนเส้นนี้แล้วชสอยู่แต่ชสแบบนี้แล้วไปแบบวัด ไปด้วยแบบบังเอิญนห่งและอ๋อแบบว่าย่างด้วยเท้าด้วยแข้งเขานี่ต่างหากรถไปยุไปแบบนั้นนี่ไปเดินไปแย่าละโหดดีด้พี่น้องไงทางเส้นนี่อ๋อมันมีสองเส้นนะพ่อเนาะเส้นเส้นทางตรงนี้นี่อีกเส้นหนึ่งแต่ว่าสิเที่ยวเส้นทางนี้เป็นลักเนาะบ้านตัวนั้นไปออกบ้านน้อยตัวนอกอันี้อ๋อเห็นอยู่ลูกขี่กันบ้าเมื่อกี้นี่เห็นอยู่บอนเพื่อนลังน้อยโดยอาะพี่น้องเไยมาหลุด รถไปสลัล่วงหันพอ่อยพาคดึงกันประชาชนเพื่อทีจะขึ้นมาได้ผู้ขามาว่านี่ก็ห <No. S 2> ึงอกเลยมาดามา,าเลยโดยพระรามก็เจ้าว <No. S 2> ไปทางใดหมดมาดามาทางเทิงหนี่ยอยหมดเมามาแต่พุ่นเน่ยเพื่อที่จะรอดกันให้กันโดยไปเจอกันอยู่ในทางคืนนี่กะมั่งเลยมันจะห้งเป็นทาแล้วว่ะแค่บุรุษงสิงห้องอันสิล้มแล้วแหละโดยโ

อยู่คุณก็สี่ฮาปี้อะไนั่นสิบกว่าปีละมา่พ่ออยู่ใส่ก็พ่อขอขอโทษใดๆเด้อพ่อไปอ่ามีครอบมีครัวอยู่บ้านนี้บ่หรือว่าอยู่ใส่อ๋ออยู่อันครอบครัวอยู่เชีตาม่วงอ๋อพ่ออยู่พ่อไปมีครอบครัวอยู่เชีตาม่วงแต่บ้านนาพูนอีกบ้านผู้หานะอ๋อเป็นบ้านบางแยงไปบ้านบางแงงไปข้างหน้าพ่นพ่อป่ออ๋อ โดยโดยพี่น้องเลยจ่พุ่น้องกันอันนี้พี่น้องบ่อยู่นี่นะหมู่บ้านเชียงนี่ได้แต่ว่าพ่อเนี่ยไปได้อ่ได้ลูกได้เมียอยู่ตลาดเชียงถม่วงโดยอันนี้พ่อนี่ยมามามาดินบ่มาดินนั่นพี่น้องมาดินมาเยี่ยมยามทำข้าวโอ้จังพ่อเนี่ยได้สนน้อทาังจำเนียงพ่อเพิ่นเวิลอ่ะภาษเล่าลุ่มเพิ่นแบบ ทางเฮาบภาษานี่ก็เป็นมดและภาษานี่ก็บ่ได้คือกันได้เม็ดภาษาทางบ้านแน่แล้วก็ภาษาทางพ่อได้สามภาษาพสามภาษาพวกภาษาอย่างเนี้ยนะภาษาเวียดนี่ยภาษาเวียดก็ได้เอาแบบทักทายสบายดีนี่ว่าพงทุกภาษาเวียดนะเวียดบ่แม่นเวียดกินเจ้ากินเจ้าก็คือสบายดีสิบ่กินเจ้าสบายดีภาษาเวียดเนาะ โอเว้าได้หลายคำมบงด้วยพอจักหน่อยนึง่งอยากอยากไอ่ๆเนี่นะมันก็จะขึ้นเว้าเนาะโบเป็นหยังเพราะว่าเว้าตามที่แบบว่าพอเว้าได้นั่นนะแบบกันไปกันมากันเฮ็ดกันทำเนี่ก็งเนอร์ผู้ไปนําอยู่นะการค้าขายให้ลองเนอร์ภยชาในการโอ้เก่งเก่งเก่พอได้ทั้ง3ภาษาผู้ภาษาเล่าลุมเจ้าภาษาเวียดเจ้าอืมเว้าขออนุญาตเนาะก็คือภาษาอยู่ในบ้านพ่อเอง เจ้าอ๋อภาษาทั้งคอนในลายมันอยู่นะท้องพี่น้องเอยโดยลายมองอยู่่กอนเจ้าได้จังหวัดได้บนอยู่อ้าวอยู่ปักเชกับยู่ปักเชกับลงเจ้าเอ้าลงไปยังลงไปเฮ็ดเวียกบ่เฮ็ดเวียกน้ำกระเจ้านี่แหละเป็นกรรมกรกรรมกรนี่แหละโอ้โดยต้องไปน้ำคนเวียดแน่อืมจังพ่อนี่ยแหละจังหวัดว่าได้ลายภาษาเนาะเจ้าเบอ่าด้วยความแบบว่าเขาไปอยู่อ่าซึมซับเนาะ แบบว่าเขาพ่อเฮียนหู้ไวน้ำจึงสีนะพี่น้องไงใช่ัดอันนั้นเนอหนึ่งเหมือนพ่อหู้ตั้งพ่อเพื่นกันได้เนาะพ่อเนาะใช่ใมาได้จักมือเดียวมามามาดินในช่องมือนี่แหละวช่องมือนี่สิก๊ับมือไหนสบันเนี่ยกระบะเนาะประมาณนี้ช่องมือช้ามืออยู่แล้วอ๋อโดยพี่น้องไงนี่แหละขม้าถามข้าวถามข้าวตั้งพ่อเพื่อนเนาะกะเขากะโดยอบพว่าเขากะช่วยง่ายกัสแกนเพื่อนได้พี่น้องเไงพว่าคุยกะ เป็นจีบบุกคอยคู่เรื่องฮะนะก็เหมือนอย่าะเจ้าก็มีแต่พอจีนยางพาไปบอกเนาะมองจะอยู่โดยโดยฟังเบิ่งฟังเบิ่งเนาะเห็นอย่เนาะเจ้าอยู่โดยชาไผ่นี่ก็เข้ามาหอดจอดเทิงอย่เนาะพอเนาะอ๋อไปไปไปซุดอยูเช่ไอนเชาวไพ่นี่เนาะบ้านกะตันกูแหลบ้านกะตันโดยบ้านพอพี่บ่ จ้ากลยบ้านพ่อไปอีกจะได้ไพ่ก่อนนะแม่นบ้านพ่อก่อนบ่ของพ่ออยู่ในน้ำมันในน้ำเพลนไหนเน่ในบริชัดน้ำเพลนไหนีน่เลยโดยแล้วบุ้มมีไฟชิลงมาเฮ็ดนอสแบ่งผ่านหมู่บ้านนี่นะ้วก็ไปหมู่บ้านนึงเนาะเจ้าใช่นี่ถือว่ามีไฟเมื่อแล้วใช่โดยเข้ามาฮอดจอดเถิงเนาะ แต่ยังไปเส้นทางนี่แหละยังบมทันสมบูรณ์นี่แหละเส้นทางยังบมสมบูรณ์บันไดเจ้ากับเป็นวมาศิลป์เราเด็ดอยู่พูดอะน่ยจังมือได้เน้นเป็นรอทาอยู่เป็นเจ้าเจ้าเจ้าเมืองเป็นมาเราเห็นพอพกเป็นดอกโดยบ้านชื่อนี่ก็พวกนั้นเด้มาพวกนั้นไปส้วงเป็นมาเนี่ยมีรถสามคันเหมือนกันโดยแต่เพื่นพยายามมันทั้งพี่น้องเพื่อนทั้ง มึงเถื่อกับพวกลูกชิวูมึงเถื่อพวกลูกบูฮูของบ้านของอาเยาเนี่ยตัวี้เองบ้านของอาเยาวอย่างผลงานพี่เนี่ยเอง๋อโดยพี่น้องกันฝันดีมาเจ้ามาโอ้ยเชี่ยเชี่ยเรื่อเขานั่นโดยฮู้จักเพป็นฮู้จักแต่ว่าทั้งเขานี่ก็มาข้างแรกเนาะแล้วเพป็นบูฮูก็ได้บอกว่าบอกว่าน้ำพ่อปันไดเอ๋อโดยขันว่ามีผู้เฒ่าในได้ในครับกันนั่นนี่ได้ชุมพวกลูกมันยั่งช่างว้ เด็กๆน้อยๆไว้หรอไว้รุ่นนถะนะเจ้าเจ้านะครับว่าจั๊กมูชินไร้แล้วเขาคิดไว้ในะจเจ้าเกิดญาติเนอเนาะนี่แหละเขามาเบิ่งมาซื้อเดือยนี่แหละพ่อเอั้นอ๋อนี่บ่บ่มันเป็นผู้เป็นเข่าไม่ไม่่อ๋อเป็นตากเขานะเจโออ่ะแต่ว่าเพิ่นบม้อหรือน้ำเนาะคือเดี๋ยวนี้แหละเป็นลูกเป็นยันบุก้าบ่อหนำเนาะ เอาเอาใช่อันนี้หมู่บ้านหมู่บ้านเจี๊ยใช่ยับไปข้างหน้าหมู่บ้านบ้านนั้นแครวิ้งบ้านบ้านเจี๊ยแล้วกับหมู่บ้านแครวิ้งจ้่แล้วกันยับไปอีกวังแยงวังแงงจ้่อ๋อไปวังแยงกับบ้านกาตันบ้านกาตันบ้านบางคอบ้านคูนไปคูนนี่แหละนี่ลายที่เนาะมีหลายหมู่บ้านนี้เข้าไปในพนอเนอแค่นั้นไปยังออกมาทั้งนี้กันึ้นไปทางคูนก็ออกทั้ง อันนั้นด่านมาดงรถก็ได้ด่านบ้านลงออกพุ่นเลยได้คือกันได้ทางเช่นนี้มันมีทางเช่นอะไรด้วยนี่เออไปแบบรัดไปหากันมาง่ายสะดวกสบายมาจากยากในน้อยหนึ่งแล้วยากเพราะฉนสวนไม่วิกเจ้าหมดแล้วเจ้าเจ้าเจ้าผู้ทางแล้วเจ้าเอาจังใดก็ขอบใจพ่อได้ได้อพ่อเด้อใจคือกันนั่นโดยถามถนนหนทางพี่น้องเลยอ่าเอากรบโบชักเนาะว่าอยู่ใส่ไปใส่ เหรอเย้าโยสียวกระต้มขนมมีนะไปให้เพื่นอนเอาพอแล้วก็ลืมพี่น้องไงลืมลืม,ลมทมั้งประตนกับเอากระกระต้มขนมนุมน่มเนยให้ทั้งพ่อแล้วก่อนนะพี่น้องเนาะพออ่ะก็ให้ลูกให้เต้าเด้อโดยถ <laughs> าม <laughs> ทางเนาะบ่เตียงไงลายหมู่บ้านอยู่เราแบบไปเพื่อทีออกเนาะเอาสบายดีเด้อเพื่ทุกคนเนาะโดยพี่น้องไง เราว่าจังพวัจังหวะว่าแล้วจังว่าว่าแจ้งคักก็ดีเราไปได้เมียอยู่ตลาดเชตโมกุเราวะอ่าก็ได้ว่าภาษาเราลุ่มโมเมนแต่ว่าไล่แต่นัแนเแน่บทเตียงไงอ่อนอิ้นฮะเอิ้นเห็นได้บ่เอิ้นเด็กน้อยเด็กๆมากนะครับเชียวขนมเอิ้นกด็กเขาไปเด็กมาแค่นี้แหละพ่อคนชิจเจกขนมนี่นะคือพ่อกระแมนคนนั้นอยู่ในกับบะเนี่ยนะเราพังในบ่อพังในกระบาเราไม่ได้ถเราวะนี่แต่ท้าแกกับเจ้าอยู่ในบ้านจเอิ้นอย่างบางทีก็ Mitoa và... hắn ne... hắn nếp bán, bên nó. Nếp bán bên. Uy xuân mang bụi đeo tìm ngay. Men. Move ono, hắn bóng. Một ngay gần như đúng. บ้านบังกะบังกะตันบ้านคูนเด็กคุณเจ้าแก่ชื่อยันบ่ฮอดเนาะบ้านคูนบ้านคูนนะไก่นี่ได้ไปคุณไหนบ้านคูนบอขันยะแต่บ้านห้างแงบ้านกะตันบ้านแครวิ่งนี่เถื่อนนี้ทางนี่มันออกเข้าใจแล้วจ้าทางนี่พุ่นหละออกบ้านดงคุณบันดงเหรอพวกมีดงสวรรค์คุณบ่ออยางนี่ไก่บอไปแค่นี้จะได้บอได้ไก่เต็มบัดเมือนี่จะไปขึ้นนี้คูลงทางลุมนี้เลยไปทางเชนลุมนี่ลงเชนลุมมั้ง ลุงเลุมนี <to> ่มันสบายงนี้น่ขึ้นภูนะนี่งอไปได้สบายทานเสร็จนี่ามือนี่ยิ่งวนอีกวะพูดแล้วมีต่บันน้อยอยู่นะไปไ้าเอกขาวนี้นไ้นุนไหมได้น่อยเวได้โยกับมจงเป็นไงเงยเศกใจกันเนาะไปในเนแล้วไป้เลยอย เออบอกปุ้งด้วยฮะบอกปุ้งด้วยพออ่าพอดีแจกเครื่องมาตอเชีวโอ้ยน้องพี่น้องเนาะแฟชั่นเดียวก็เตรียมจัดเครื่องจัดของไว้ก่อนพี่น้องเไยก็จะได้แจกเครื่องแจกของเนาะอ่าในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องเไยหมู่บ้านเฉีเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้มาตุนก็จะได้ขอจบคลิปลงไว้เพียงสำนี่ก่อนพี่น้องเไยเนาะ เอ้าสบายดีเด <ules laughter> ้อบัรทุกขู่ทุกคนเด้อจบคลิปก้อนบาดนี้พี่น้องเไงโอยจะได้เตรียมเครื่องเตรียมคลองก่อนโอยเอ้าโดยสบายดีเด้อดุงเด้อโตพี่น้องไงโดยโดยเอิ้ญมูมาเด้อลุงไงว่ายไปเด่อเนาะไปไปไปบาดนี้พี่น้องเไยเอ้าอู้โอ้ยเนาะ เพิ่มพลังก่อนพี่น้องเลยไปไปไปเด้อเนี้เด้อล่ำลาก่อนบ้านนี้พี่น้องเลยเอาสบายดีเด้อขึ้นข้มาขามกูนะพี่น้องเลย